อ่าแล้วครับ ตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงครึ่งเรากำลังหาร้านร้านหนึ่งครับ ชื่อว่าร้านข้าวสตู เราเข้ามาในย่านเมืองเก่าย่านนะ
เฮ้ยมันใกล้ๆแต่ตอนร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดอย่างเงี้ยนุ้ย
เนี่ยครับ ตอนนี้ย่านเมืองเก่าครับ แล้วก็เราตามหาร้านข้าวสตูครับ ซึ่งแบบว่าเขาบอกว่าถือว่าเป็น โอ จี ของที่นี่นะ
ครับ
นู่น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 
อ่า
นู่น ข้าวสตูโกยาวเกียรติฟั่ง
อ่า
คืออันนี้นะฮะโหแล้วข้างทางเนี่ยคลาสสิกมากนะในนี้ไอติมโอ่งว่ะ
ไหนบ้าง
เฮียคลาสสิกสุดละเฮ้ยพี่
มาเลยต้องตบหวานหน่อยวันนี้
โอ้
เจ้าแรกในสงขลา
คนเยอะมาก
มีตาเปิบด้วย
เนี่ยครับพ่อครัวแล้วคนกรุงเทพหรือว่าคนที่อื่นผมคาดว่านะจะมาที่นี่กันครับ
แล้ววันนี้วันอาทิตย์
เป็นเรื่องเลยเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวผมขอหาที่จอดรถก่อนนะไปครับ
อ่า
อ่ะตอนนี้เราได้ที่จอดเรียบร้อยนะครับอยู่ในเมืองเก่าอย่างที่เราแจ้งให้ทราบว่าถ้าคลิปนี้เราจะเดินทางไปกับ Product of Korea นะครับผมนี่
Korea
Product of Korea ตรงนี้นะครับตอนเช้าเนี่ยพี่บางครั้งนะถ้ามีผลไม้อยู่ผมจะกินผลไม้ก่อน
อ่า
ก่อนกาแฟหรืออะไรพวกนี้หรือว่ากาแฟเสร็จปุ๊บแต่ยังไม่กินข้าว
ต้องผลไม้
ผลไม้ก่อนถ้าอยู่บ้านนะแต่ถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็ไม่ต้องไปลำบากต้องฉันจะต้องกินอะไรนะ
อ่า อ่าอะไรก็ได้เจออะไรก็ได้
<laughs> แต่ผมเลยซื้อองุ่นไซมัสแคทนี่ไซมัสกัตอะ
ไซมัดกัด
เขาเรียกว่าเป็นองุ่นไร้เม็ด
อ่าแล้วลูกใหญ่
อ่าระดับแบบพรีเมียมเรารู้อยู่แล้วนะครับเรื่องนี้เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราจะคุ้นชินกับองุ่นโบราณนะผมไม่รู้ว่าองุ่นอะไรนะแต่พี่เข้าใจใช่ไหมครับว่าองุ่นโบราณ
ครับ เข้าใจ องุ่นที่เราชอบเอาไปแช่ฟิตอ่ะ
เม็ดเล็กๆอ่ะ
ใช่แล้วเคี้ยวแล้วมันจะมีเม็ดต้องคายทิ้ง
อ่าใช่ใช่ครับเดี๋ยวนี้เขาก็มีองุ่นที่เป็นไร้เม็ดไม่ว่าจะของสดของแห้งหรืออะไรพวกนี้สังเกตฉลากเลยนะสำคัญไม่ต้องมีอันนี้
อืม
Product of Korea
อ่าเห็นธงเนี่ยรู้แล้ว
หรือ เห็นธงรู้เลยหรือ Product of เกาหลีหรือว่า Made in เกาหลีหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ Favorite ออมโกเรียน
ใช่ครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะ
อ่า
เกาหลี made นะครับอันเนี้ยน่าสนใจตอกบกกีนี่โยโบกิ hot and spicy ตอกบกกีครับตอกบกกีผัดซอสเผ็ดสำเร็จรูปแบบถ้วย
อันนี้ไม่มีเกาหลีวันนี้นะ
ไม่มีแล้วตอกบกกีเนี่ยพี่เชื่อแบบว่าแม่ผมอะดูซีรีส์จนแบบกินตอกบกกีเป็นอะต้องเข้าใจ process กันนะดูซีรีส์จนกินตอกบกกีเป็น
อ่าเพราะทุกมีทุกซีรีส์เป็นอาหารประจำชาติเขาใช่ป่ะ
นี่ไม่คือแบบสุดยอดแห่งเขาเรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์ฮะ
ครับไอ้ต๊อกบกกีเนี่ยคือซอฟต์พาวเวอร์เกาหลีนะถ้าเรามองอ่ะ
จริงๆไม่ใช่ธรรมดานะแล้วดู มันจะเป็นแบบแป้งนะเข้มข้นแต่ทุกคนรู้แล้วแหละอันนี้แต่ว่าถ้าอยากจะกินยี่ห้อนี้นะ
ใช่ โยป๊อกกี
โยบอกกินะครับผมหาซื้อได้ตามซูเปอร์เกาหลีหรือว่าซูเปอร์ชั้นนำทั่วไปแต่สังเกตฉลากแล้วกันลอตเต้ก็ได้อย่างเงี้ย
อืม อ่าอันนี้ Product of Korea
นะครับผม แน่นอนนะครับแน่นอนแน่นอนแต่สำคัญตรงนี้เดี๋ยวผมขอใส่ก่อนทีนึงก่อนไปไอ้นี่ได้ไหม
แน่นอนครับ ก่อนไปเข้าสตู
ก่อนไปข้าวก่อน
อ่ามาละเอียดงานละเอียด
งานละเอียดเลยเนี่ยโอ้ดูดิ
ใส่มัดครับ
โอ้ ข้างในก็ product เกาหลี ดิที่เป็นของพวกผลไม้ของสดอะไรพวกนี้คือไม่ได้นะ
เฮ้ยแน่นอยู่ไหม
ตอนแรกคุณคิดว่ามันจะไม่น่าเลยใช่ป่ะเฮ้ย
ใช่ อืม
ฉ่ำเลยว่ะ
โอ้เนื้อเนื้อแน่นอยู่
ไร้เมล็ดนะ
เวลาไม่มีเม็ดมันก็เคี้ยวมันอ่ะ
ไม่มี มันก็เบิร์น
ใช่
พี่เคยกินไอ้ไซมัสกัสเนี่ยแบบแช่ช่องฟิตป่ะ
ไม่เคยเคยจะกินแบบของไทยที่เรากิน
เพลินสุดยอดเพลินกว่า
อ่าเพราะลูกมันใหญ่แล้วไม่มีเม็ด
อืม ใส่มัสกัส ดีนะ
อืม
ของก็ดี เฟี้ยวเลย ตอนนี้ร้านใกล้จะปิดแล้วไง
เดี๋ยวหมดแล้วคนลุมด้วยเมื่อกี้
เดี๋ยวหมด ใช่ครับข้าวสตูคนลุมนี
เดี๋ยวเราจะพูดไป ข้าวสตูคนลุม
่ มาเดี๋ยวเดินไปที่ร้านดีกว่าป่ะ
ป่ะ ขนมค้างคาวคือขนมอะไรครับ
ข้างในมันเป็นอะไร
ข้างในมันไส้กุ้งกุ้งสดมะพร้าวแล้วก็พริกไทยดำ
นึกไม่ออกเลยว่ะเอามันเป็นชิ้นนะครับ
ค้างคาวอร่อยไหมครับป้า
เอากี่ชิ้นสองชิ้นครับนึกไม่ออกเลยเนี่ย
สองสองชิ้น อันนี้คือขนมโบราณนะครับป้า
ขนมโบราณอ่ะ
ของที่นี่ด้วยนะ
ของที่นี่ด้วยหากินไม่ได้แล้วมันทำยากขนมโบราณ
ครับก็ชิมเลย
ทำยากเขาบอก
อ๋อข้างในมันคือขนมหวานใช่ป่ะครับ
อ๋อ ขนมข้าวครับ
ขนมข้าว
โอ้ฉีกบีกนึกว่าขนมหวาน
ของว่าง
ของว่าง
อ๋
ถ้าถ้ามันหวานมันก็ต้องใส่มะพร้าวไงใส่น้ำตาลเลยอันนี้มันใ
อ
อันนี้ไส้กุ้ง
ส่พริกเออกุ้งพริกไทย
พริกไทย
อร่อย หาทานไม่ได้แล้ว
เออที่สงขลาเนี่ยของกินโบราณยังอยู่เยอะเหมือนกันนะ
อืม
อร่อยไหม
เฮ้ยอร่อยมันเหมือนอะไรวะ
อืม ขนมมดอ่ะเคยกินไหมขนมมด
ไม่เคยเลยครับ
มันคือขนมมดมันใส่ไส้อย่างนู้นไงไส้ถั่ว
นี่ขนมค้างคาวก็งงนะเจอขนมมดเมื่อกี้งงก็บิก
ถั่ว อันนี้มันไม่ได้ใส่ผงฟูนะมันขึ้นกับมะพร้าว
มันขึ้นเพราะมะพร้าว
อ๋อ
มะพร้าวกะทิกะทิ
เฮ้ย
เอากะทิไปปั้นกับแป้ง
อ๋อ
จะหมดละอร่อย
ใช่ครับ
จังหวัดอื่นก็ไม่มีแล้วมีแต่ที่นี่ที่เดียว
ผมก็เพิ่งมาเห็นเนี่ยเขาขนมค้างคาวคืออะไรวะเนี่ย
คนก็งง
อืมมันเหมือนไส้ขนมหวานภาคกลางบางอย่างอะ
อืม
แต่ว่ามันมาอยู่ในนี้ฮะเอออร่อยดีว่ะเดี๋ยวจะขอเก็บไปกินอ่ะ ขอบคุณครับยาย
ครับครับครับเฮ้ยอร่อย
เยี่ยมเลยอ่ะเยี่ยม
ผมเจอแล้วเต้าคั่วที่เพื่อนๆแนะนำมาเหมือนกัน
อันนี้เจอเหมือนกัน
นี่แหละที่เขาก็แนะนำมาขนมไข่โบราณ
เนี่ยอันนี้แม่ง อันนี้แม่งโอจีมาก
ถ้าซื้อติดรถก็หมดอีก
หมดเดี๋ยวนั้นเลยด้วย
เฮ้ยคนแม่งมาแต่ร้านนี้ว่ะ
เฮ้ยทำไมวะ เฮ้ย ขอไปจองที่ก่อนป่ะ
ป่ะ เขาขายซาลาเปาลูกใหญ่ด้วยเว้ย
ซาลาเปายักษ์มาลองซูม
โคตรยักษ์ อันนี้เข้าเข้าไปนั่งได้เลย ข้าวครับ ครับ
อ๋อ
ผมก็นึกว่ารอคิวอันไหนครับอันนี้
เฮีย ปลาลูกใหญ่สัส
สั่งยังไงครับ
ค่ะที่ร้านเป็นข้าวสตูสตูเป็นชุดเกาเหลาเป็นแบบนี้ค่ะเป็นเกาเหลาทานคู่กับข้าวเปล่า
อ๋อ
อ่า
แล้วก็ทานเคียงด้วยหมูกรอบหมูแดงกุนเชียงค่ะ
เอาครับ
ครับ
เป็นคนละชุดเหรอคะใส่ทุกอย่างหมูไก่เครื่องใน
ครับ
ครับ
โอเคข้าวสองจาน
ครับ
ไอ้เหี้ยสั่งไม่เป็นนะครับไว้ก่อน
สั่งสั่งไม่เป็นต้องต้องไอ้นี่ก่อน
พี่
หรือว่าชุดเดียว
เอ้ยชุดเดียวได้ป่ะ บอกว่าชุดเดียวได้ป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะโหคนละชุดนี่มันคอนเสิร์ตใหญ่
คนคนละ
มันต้องแบบเล่นมินิไปก่อนสี่ห้าเพลงได้
ชุดหนึ่งเนี่ยถือว่าเล่นที่ฮอลล์เล็กๆ
ครับ
แต่ถ้าสั่งคนละสองชุดเนี่ยผมบอก world tour นะ
คือวันเนี้ยปิดทัวร์เลย
ผมบอก world tour นะ
ปิดทัวร์เลยหาโรงแรมนอน <laughs> เพิ่งออกจากโรงแรมมาเนี่ยเข้าไปนอนอีกแล้วง่วง
พี่ผมเซอร์ไพรส์อย่างหนึ่ง
อืม
ข้าวสตูที่เราคิดเอาไว้ในภาพอะ
มึงต้องคิดว่ามันเป็นน้ำราดราดข้าวตุ๋นจาก
ข้าวสตูเนื้ออะไรอย่างเงี้ย
นะ เป็นฝรั่งไง
ผมกำลังคิดว่าอะไรว่าแม่คือต้มเลือดหมูแต่น้ำเป็นคล้ายๆก๋วยจั๊บน้ำข้น
เป็นไปได้สูง ไม่มีใครถูกเลยไม่ใช่น้ำก๋วยจั๊บด้วย
ไม่ใช่ด้วย
ไม่คล้ายๆน้ำแบบต้มเนื้อ
ในนี้จะประกอบไปด้วยต้มเครื่องในจบ
ต้มเครื่องใน
อันนี้ให้เรานึกภาพถึงเกาเหลาเครื่องในมันมีความเป็นก๋วยจั๊บด้วยนะพี่ที่ผมมองภาพตรงเนี้ยเครื่องมันอะใช่ปะล่ะ
อ่ะ มันมีความเป็นก๋วยจั๊บแต่ว่าแม่งขุ่นกว่า
ใช่เดี๋ยวขอขอลอง
ไม่ได้ข้นนะมันขุ่นกว่า
เดี๋ยวขอลองชิมน้ำหน่อยได้ไหม
ได้ฮะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
มันออกได้หลายหน้าว่ะ หอมพริกไทยหอมเครื่อง
อ่า หาอยู่หาอยู่หาอยู่กำลังประมวลประมวลผลอยู่
ไอ้เหี้ยยังไงแม่งก็ออกก๋วยจั๊บว่ะสำหรับผมนะ
เหรอ
ใช่แต่น้ำแม่งจะข้นกว่าพี่ลองดูดิ
อืมไม่คือก๋วยจั๊บเว้ย
ใช่ป่ะ
แต่ว่าไม่รู้ว่ามันข้นขุ่นๆเนี่ยจากอะไรก๋วยจั๊บมันจะต้องใสกว่านี้
ใช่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 ถ้าตีเป็นก๋วยจั๊บมันจะจะอีกแบบ
โอ้เพลิน
เฮ้ยแต่แม่งซดเพลินเว้ยพี่
กูว่าใส่ได้ได้เอาอีกถ้วยมั้งเนี่ย
เฮ้ยแต่ว่ามันมีพวกอย่างอื่นนะ
อย่างอื่นให้เราตบอีกนะ
มันมีอย่างอื่นนะซาลาเปานะคุณจะจองซาลาเปาไว้ก่อนหรือเปล่าถ้าคุณจะเอาคุณสั่งเลยนะแม่งหมดนะ
ใช่ไหม เอาซาลาเปาลูกนึงครับไส้หมู ใหญ่ครับ
นี่
มีลูกเล็กด้วยวะ ไม่เห็นแต่ลูกใหญ่เลย เออเอาลูกใหญ่ลูกนึงอ่ะอ่ะกินกับน้ำชาแบบ
ลองดูลองดูลองดูนี่
นี่ครับ ดูดิ
นี่ นี่ นี่เต็มเต็ม
บลักกักบลักกัก
บาลากะ
โอ้ยนี่สี่ร้อยห้าสิบซีซีนะเนี่ยถ้าเข้าไปเนี่ยถ้าเข้าไปอยู่อ่ะ
สี่ร้อยห้าสิบซีซีนะครับ
บลักกักนะครับ
สี่ร้อยห้าสิบซีซีนะครับผมบอกก่อนนะ
เฮ้ยอันเนี้ยฉีกไปอีกหน่อย
ฉีกไปอีกอ่ะเดี๋ยวจะผมขอตักอันนี้นะน่าจะเป็นพริกน้ำส้มป่ะ
ผมว่าพริกน้ำส้มเนี่ยต้องใส่อันนี้ป่ะวะ
ไม่ไม่แน่ใจนะ
แต่อันนี้มันมันหวานหวานจะจืดไงไม่รู้รสชาติแปลก
เหมือนน้ำกึ่งกึ่งน้ำปลาพริกน้ำจิ้มซีฟู้ด
ๆอ่าของโบของโบโบราณ
ใช่ของโบราณอันนี้ของโบราณเลยอันนี้คือยังไงครับ
คุณลองชิมรสชาติกันนะแต่ผมเหมือนคล้ายๆเหมือนซอสปลากระป๋องที่ไม่คาวอะ
เอ้ยถ้าผมตีนะผมตีแม่งคือเหมือนน้ำหมูแดงอะแต่มันไม่ใช่นะแต่คล้ายๆเฉย
texture เหมือนน้ำหมูแดงแต่ว่ารสชาติแม่งเหมือนน้ำหมูสะเต๊ะ
น้ำราดหมูแดง สักอย่างหนึ่งอะ
เออเด้อ
อ้าวอ้าวอ้าว
อ๋อน่าจะเป็นน้ำราดอันนี้ว่ะ
ใช่กินเคียงไงเขาบอก ผมขอกินแบบว่า
ได้เพียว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 
เพียวๆก่อนนะเพียวๆก่อนนะ ไอ้เนี่ยพี่ไม่รู้มันคืออะไรวะแต่แม่งเพลินมากเลย
อืม
เพลินแบบเพลินมากๆอันนี้
ผมกำลังหาข้อมูลตามป้ายอยู่อะว่ามันคืออะไรบ้างแต่ไม่มี
ไม่มีนะ
ไม่มีครับหมูสตูเจ้าแรกในสงขลาแต่เพลินเนี่ยผมซดอีกอะ
เนี่ยใช่แม่งเพลินมากเลยเดี๋ยวผมทีนี้ผมขอเล่นไส้นะไส้ตับ
เพิ่ม
แล้วเล่นของโบราณเลยครับ
ราดนี่ผมว่าราดเนี้ยจบแล้วว่าพวกหมูกรอบกุนเชียงอะไว้ราดน้ำหมูแดง
ใช่
โตบัก
ตัวบัก เราจะราดไหมครับหรือว่า
ผมว่าเราตักราดก็ได้หรือคุณอยากราดก็มันไม่หวานมากไงมันราดได้ผมว่าเขาทำไม่หวานมากชิมหมูกรอบสักนิดนึง
งั้นเดี๋ยวผม ผมขอ ค่อยๆไปดีกว่า
ได้ครับ แดงกรอบเชียงเป๊ะ
อยู่ร่วมกันดีกว่า
ครับถ้าเราสั่งมาสองชุดเนี่ยเรายางแตกกลางทางเลยนะนักวิ่งมาราธอนยางแตกครับ
นะครับ รสเจาะยางแตกแน่ผมมีความคิดว่าหมูแดงเขาว่าน่าจะอร่อย
ครับผม
อืมนุ่มกรึบเลยอืมถ้างั้นนะครับ
เบส ต้องมีน้ำจิ้มซีอิ๊วด้วยไหม
เหมือนที่นี่ไม่มีหรือเปล่า
มีมีมีอยู่ในถ้วยที่นี่มีซีอิ๊วไหมครับ
มีป่ะ
มีครับมีครับ
จิ้มซีอิ๊วดำงั้นขอของดีก่อนเลยแล้วกันตรงนี้นะครับ
ได้ฮะ
โอ้โหเช้าเช้าเล่นองุ่นไซมัสกัสไปแล้วนี่ <laughs> เมื่อกี้ลองท้องมาแล้ว
สุดจริง เอาลองท้องถือว่าลองท้องไปแล้ว เขาเรียกว่าเคลือบเคลือบกระเพาะ
อืม เนี่ย ผมลากอันนี้ไปแล้วนะแล้วเดี๋ยวผมขอลองไอ้ตัวบั๊กนี้หน่อย
ได้ มาแล้วครับ
ขอบคุณครับ
อ่า
ซีอิ๊วขาวไหมซีอิ๊วขาวไหม
ซีอิ๊วขาวเอาไหม
ได้ครับ ได้ได้ได้
เอาได้ครับเอาครับเอาครับ
ผมขอไอ้ตัวบั๊กนี้หน่อยนะ
ได้
ผมว่าไอ้ตัวบั๊กนี้แม่งแสบแน่นอนสำหรับอันนี้ อืมกูว่าแล้ว
ของดี
ตัวบั๊กอยู่นี่
น้ำปลาพริกเขาอะนะมันน่าจะด้วยความน้ำปลาน่าจะเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ป่าวะหรือว่าน้ำปลาปกติแต่ว่ามีสูตร
อืม อาจจะเป็นไปได้เหรอพี่เพราะว่ามันเหมือนแบบว่าทำให้ทุกอย่างอ่ะอร่อยขึ้นหมดเลยอ่ะ
อ่า
อืมแล้วแต่คนละใส่อะไรเพิ่มก็อร่อย
ซีอิ๊วมันคู่กับไอ้พวกนี้อยู่แล้ว
อืมตามสูตรที่คุณรู้เลยอ่ะ
ครับ แต่เขาจะเสิร์ฟเป็นเซตนี่เว้ย
อืมกลับมาซดอันนี้
เพลิน
นี่คือสิ่งที่ทุกคนมาเที่ยวเนี่ยต้องมากินอันนี้หมด
อืม แล้วผมว่ารสชาติแม่งก็ไม่ได้หาที่ไหนง่าย
ผมให้ถึงขั้นว่าหายากมากเลยดีกว่า
อ่ะ เช้าเช้าเล่นตับเปิดคอสักนิดนึง
อืม
โอ้ย
โอ้พระเจ้าจอร์จ เจ้าจอร์จไหม
จอดมาก
พระเจ้าจอร์จ
หรือว่ามันคือกึ่งน้ำจิ้มซีฟู้ดอย่างที่ผมว่าเลยนะ
ใช่พี่มันคือ
มันมันไม่ได้มีความเค็มเดียวมันมีเปรี้ยวด้วย
ใช่มันมีเปรี้ยว
แต่น้ำจิ้มเขาอร่อย
ใช่ไหม ฮึมเรียบร้อย
แล้วซดน้ำ
หมูกงหมูกรอบได้ไหมเอาแล้วซดน้ำอีก
ตบน้ำหน่อย
โอ้พอตบน้ำไปแล้วงานใหญ่เลย
โอ้โห
โอ้โหชิ้นนั้นเลยเหรอ ตอนนี้เรากำลังรอน้ำจิ้ม นี่ไง
ผมทำตามคุณเลยดีกว่า
ได้ครับเพราะว่าอร่อยแน่ผมจะบอกให้ อย่างนี้แหละอร่อยแน่
นี่ฮะ นี่ครับ
คึม บอกเลยคึม
ไม่ระวังตัวมีชุด
แน่นอนครับ สุดนะ
คน
คือตรงเนี้ยเพื่อนๆเราบอกรสชาติไม่ถูกเลยเว้ย
ที่มันกลิ่นคล้ายๆก๋วยจั๊บอะเพราะว่ามันมีเครื่องพวกพะโล้ด้วยมีซีอิ๊วด้วยเปล่า
อาจจะเป็นอย่างนั้นนะคุณ
แต่มันมีบางอันที่ไม่เหมือน
นะคุณครับ นี่ฮะซาลาเปาสี่ร้อยซีซีครับตรงนี้
โหแล้วแป้ง
นุ่มป่ะ
นุ่มเลย
ถ้าในทางคุณชอบกินซาลาเปาเอ้ยคุณคุณลองบีบอีกทีเลยมันดีดีเลยมั้ย
เดือยเดือยเลยเนี่ย
เนี่ยเนี่ยมันดีดีนะเออเออเออ
เนี่ยเดือยเดือยเลยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเมื่อกี้ผมเห็นบางเขากินแล้ว
คุณลองแบะให้ดูหน่อย ร้อนเหรอ
ร้อนเนี่ยฮะ หมูเต็มว่ะ
อ๋อ
เขาขายลูกเท่าไหร่อ่ะสี่สิบ
ลูกก็สี่สิบ
สามสิบสี่สิบผมสามารถเล่นได้เลยซาลาเปาลูกเนี้ยด้วย
โอ้โห เยี่ยดีว่ะ โหถ้าใส่อย่างงี้สี่สิบก็เอาอยู่ใช้ได้
ตามสูตรซาลาเปาอร่อย
ใช่เลยอ่ะเอ้ย กูว่าแล้วแม่งเล่นลูกนี้แน่
จบข่าวนะถ้าเป็นอย่างนี้จบข่าวนะ
น่าจะจบใช่ไหม
จบข่าว
หรอขอขอลองหน่อยดิ
แต่แป้งซาลาเปาอร่อยว่าแล้วทำไมคนต่อคิวเยอะ
เพื่อซื้อซาลาเปาด้วยนะ
อืม
ซีกไหนก็ได้ว่างั้นเถอะ
ถ้าคุณโชคดีคุณมีเห็ดหอมติดกลับบ้านไปด้วย
เหรอฮะอ๋อมีมาฮะ
อ่าครับผม
โอ้ มันใหญ่ว่ะเฮ้ย
นั่นแหละนั่นแหละ
อืม
คนลงราดน้ำจิ้มไปดิ
ไอ้เรื่องถึงว่าทำไมคนแม่งต่อคิวเยอะอย่างที่พี่บอกเลย
อืมแป้งอร่อย
แล้วไส้เขาอะไส้แม่งดีด้วย
โหไส้โคตรดี
ผมก็สูตรนี้ครับ ประมาณนี้พอนะ
ใคร ใครจะไปทัดทานไหวอ่ะ เพราะเหมือนหมูว่ามันมีรสหวานของไส้ซาลาเปาไปเจอเปรี้ยวเค็มไป
อืม อืมโคตรดีโคตรดีว่ะดีดีมาก ผมขอลอง เพิ่มมานิดนึง
ราดน้ำ
ราดน้ำเขาบอกเครื่องเคียงใช่ไหม
เครื่องเคียงนะ
ผมขอไม่เคียงนะ
ลุยอ่ะ อันนี้เขาเพิ่มยศให้
เพิ่มยศครับเพิ่มยศ
ครับติดเครื่องราดไป โอ้โห ตาย
ซีอิ๊วดำนะ
ผมว่าดีนะเล็ก โอ้โหแม่งคือการ combo ที่แบบ
เดี๋ยวดูว่าจะเป็น best collaboration หรือเปล่านะครับ
ผมว่า best ว่ะ งูเหลือมงูเหลือมเริ่มคลายกรามแล้ว
อืม
Best collab
โคตรดี
น้ำแห้งแล้ว
สิ่งที่ดีที่สุดของร้านนี้นะคือน้ำซุปของ
น้ำซุปของสตูแล้วแม่งยกทุกความรู้สึกที่เราคิดว่ามันน่าจะเป็นอันนี้ออกไปหมดเลยว่า
เนาะ ใช่เราเดาจนไม่รู้ว่าสิ่งนี้แม่งคืออะไรอ่ะแล้วอย่างที่สองนะที่แม่งดีที่สุดของผมคือซาลาเปาแล้วก็อันนี้ครับ
ซาลาเปา น้ำปลาพริกอะ
น้ำปลาพริกแม่งดีมาก
เดี๋ยวจะไปเก็บงานกันก่อนไหมเดี๋ยวผมขออาจจะไปเก็บภาพสักนิดนึง
ได้ครับ
ได้ฮะได้ฮะ
generation หนึ่งเนี่ยทำมาแล้วเนี่ยจากโบราณถึงตอนนี้เนี่ยแปดสิบเจ็ดปีแล้ว generation หนึ่งเนี่ยข้าวสตูเกียรติฟังตั้งแต่ต้นเนี่ยคือมาจากสตูของอังกฤษแต่ใส่เครื่องเทศมาเลเซียผสมวัตถุดิบไทยไม่ใช่อาหารใต้แบบดั้งเดิมใช่ไหม
เป็น best collab เลย
แต่อันนี้คือ best collab ของเขาครับและเป็นเอกลักษณ์ที่หาจากที่ไหนไม่เจอจริงๆแล้วก็หาไม่เจอจริงจากที่เรากินนะเมื่อกี้นะข้าวสตูของร้านเนี่ยได้รางวัลหนึ่งจังหวัดหนึ่งเมนูเชิดชูอาหารถิ่นของจังหวัดสงขลานี่คือสุดยอดนะครับและที่นี่ก็มีซาลาเปาลูกใหญ่ที่พูดถึงในเพลงเสน่ห์สงขลาถือกำเนิดไม่ใช่รุ่นหนึ่งนะถือกำเนิดที่รุ่นสองอันนี้ก็เป็นประวัติคร่าวๆครับที่เราแบบว่าลองหาดูนะว่าข้าวสตูมาจากไหนวะก็พออ่านแล้วอร่อยขึ้นอีก
อืม ขาดไม่ได้เสียดายไส้ดำหมดเมื่อกี้ผมเห็นคนสั่งเยอะ
เหรอ
หมดก่อนไส้หมู
อ๋ออันนี้เป็นไส้หวานแทนตบหวานเนี่ยอย่าลืมนะเรามีขนมหวาน
ก็ต้องเปิดคอไปก่อน
ขอขอเปิดคอด้วย
ขอเปิดคอด้วยซาเปา
ซาลาเปาไส้หวาน
ไส้หวานมันมาที่หลังไส้ดำป่ะ
มาทีหลังแหละผมว่านะแต่ว่าโอ้โหไส้หวานนี่แม่ง
เนอะ เหมือนถั่วดำอะมันหาง่ายอ่ะ
อืม ไส้หวานที่นี่ก็เป็นอีกแบบนึงก็เป็นไส้หวานโบราณอ่ะที่ไม่ใช่เป็นครีมเหมือนสมัยเนี้ย
อืม
ถ้าคนเห็นจะรู้เลย
อ่า
เนี่ยมันจะเป็น
เห็นละ
ไส้แบบเนี้ยที่เรากินกันแหละถ้าในกรุงเทพ
ที่เรากินมันคือคัสตาร์ด
คัสตาร์ดครีม
ได้ครีมคัสตาร์ด
หรืออะไรเงี้ย
ที่คุณบอกว่ามันไม่เหมือนมันไม่เหมือนไส้สมัยใหม่อ่ะ
เออ
แล้วแม่งไม่เหมือนที่ไหนเลยคือไส้แม่งคือ texture ทองหยอดเลยเว้ย
ใช่
ทองหยอด
โอเค
ทองหยอดเลย
แล้วขอขอขอจิ้มไปดูอีกทีนะให้คนได้เห็นภาพหน่อย
แล้วตามนิสัยเรานะ
เนี่ย เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยอันเนี้ยไส้มันเป็นอย่างเงี้ยใช่
พอผมพูดถึงทองหยอดปุ๊บคุณปิ๊งเลยฮะ
ใช่ปิ้งเลย
และตามนิสัยพวกเรานะ พอ
ใช่แล้วก็ทิ้งแป้งไอ้ที่โคตรเหี้ยเลยใช่เลยไอ้แดกก็ใช่เลยเหี้ยเมื่อกี้คุณป้าเขามาถามอร่อยไหมอะไรเงี้ยผมบอกอร่อยมากแล้วผมไม่เคยคิดเลยว่าข้าวสตูจะเป็นรสชาติที่แบบนึกไม่ถึงอะไรเงี้ยเขาบอกว่านึกว่าเป็นสตูเหมือนฝรั่งใช่ไหมเขาบอกว่าไม่ใช่อันนี้เป็นสูตรของไหหลำเป็นซุปซุป
อ่า อ่าซุปไหหลำ
collab กับสตูของอังกฤษ
อืม
แล้ว texture ที่เราบอกว่าข้นๆจำได้ป่ะ
อืม
ที่เราบอกว่าไม่รู้มันข้นอะไรอ่ะเขาใส่กะทิเข้าไป
ที่มันขุ่นอะไรหรือว่ามันมีอะไรอยู่
ใช่แต่มันอร่อยมาก
อ่า
แล้วก็ทำให้ทุกอย่างมันเกาะกันใช่ป่ะแม่งคือกะทิ
อ่า แต่ต้องใส่ในปริมาณที่พอดี เพราะไม่งั้นจะ
ข้น
ข้นเกินไป
พอดีในรูปแบบที่พอดีมากๆด้วยนะถึงจะออกมาเป็นเหมือนที่เราซดกันอยู่ทุกวันเนี้ยนี่คือสูตรผมว่าตอนเนี้ยแปดสิบเก้าสิบปีแน่ๆนี่คืออีกร้านหนึ่งที่ต้องมาว่ะถ้าอยากได้
ใช่ อา
feel แบบว่าคนมาเที่ยวกินเนี่ยก็ลองดูหาว่าร้านไหนดีแต่ผมมาเจอร้านนี้
อา ครับ
นะครับผมยังไงฝากแนะนำด้วยดีแต่เราขอไปต่อที่นู่นได้ไหมโอ่งได้ไหม
ได้ ไอติมโอ่ง
เพราะว่าอย่าลืมว่าผมพกขนมกับองุ่นมา
อา
ถ้าได้กินกับไอติมโบราณนะครับผม
ไอติมจบเลย
product of เกาหลีเดี๋ยวเราจะได้ลองไปชิมขนมกันหน่อยไป
อา
เฮ้ยเพื่อนๆได้หมายใหม่ว่ะไปกินไอติมต่อแต่ว่าเป็นไอติมยิว
ร้อยกว่าปี จะบ้า
นี่ก็ร้อยกว่าปีเหมือนกันครับเขาบอกให้เดินไปเรื่อยๆคุณ
เอาไปกินที่ร้านไอติมได้ไหมอันนี้
ขอเออขอกินที่ร้านไอติมได้ไหม
คุณจะล้างปากด้วยองุ่น
ใช่ครับไซมัสแก๊สเน่ต้องบอกอีกอย่างหนึ่งคือเน้นมาสามคลิปนะบอกว่าเราได้ข้อมูลมาว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะสงสัยหรืองุนงงว่าเอ๊ะอันไหนนะที่เกาหลีแท้ๆ
ครับ ครับ อา
เข้าใจฮะว่าแบบสงสัยว่าเอ๊ะเกา
ใช่เข้าใจ เพราะว่ามันมี product ที่คล้าย ๆ
ใช่แบบอันไหนวะที่แม่งแบบเกาหลีแท้ๆอันไหนดีวะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูคลิปนี้เนี่ยเลิกสงสัยเลย
ครับ
เพราะว่ามันจะมีฉลากเขียนอยู่แล้วฮะ Made Korea อา
Favorite Korea อา
อาอาอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะมีบอกอยู่นะครับก็ถ้าไม่มั่นใจก็ประมาณเนี้ยเนี่ย
อา
Product of Korea Product of เกาหลี
เออ รักเลยนะเนี่ย รักเลยนะ <laughs>
แล้วก็อย่างที่เน้นย้ำครับว่าเนี่ยเรามาเดินที่สงขลาเนี่ยสองสามวันเนี่ยเราก็ซื้อตุนไว้เลยเราจะได้ไม่ต้องแวะไปซื้ออีกแล้วก็ปกติเราจะหาได้ตามกรุงเทพปริมณฑลหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนเนี้ยทั่วไปละทั่วเลยคุณแค่
อืม กระจายไปแล้ว กระจายไปทั่วแล้ว
ใช่ครับกระจายไปทั่วแล้วแค่คุณสังเกตฉลากอะ
ครับ
เอาให้ดีเลยมีหลายอย่างครับของสดนี่ก็ถือว่าของสดนะ
สดดีครับ
ผลไม้สดของแห้งของแห้งก็อย่างเช่นขนม
อา
นมเนยที่เรากินกันเนี่ย
แล้วก็มีน้ำ
อ่าใช่ครับมีน้ำอีกน้ำเราไม่ได้หยิบมานะ
อา
น้ำเนี่ยอย่างคลิปที่แล้วเนี่ยเป็นน้ำชาข้าวโพดแล้วก็นมกล้วยนะครับ
ครับ
นมกล้วยนี่กินตายถ้าคนชอบนะชอบกินนมกินกล้วยย่านเมืองเก่า
ก็แม่งเดินเพลินนะเว้ยเนี่ย
เออ
แล้ววันนี้วันอาทิตย์ด้วย รถอาจจะเยอะหน่อย
เดินไปเรื่อยอยู่ฝั่งนี้
ใช่
เฮ้ยไอติมอะไรไอติมยิวเหรอ
ติมยิว ยิว ยิว
ยิวหรือยิว
กูว่ายิวอะ เดี๋ยวเราลองหาไอติมก่อน
ภารกิจของเราตอนนี้ครับต้องตามหาไอติมยิวนะครับ
ไป
ไปครับ
ยิวเนี่ย เจอแล้ว
ทานครับ ร้านจินก๊วยยวนเหรอหรือคนในพื้นที่เรียกติดปากกันว่าร้านไอติมยิว
อ๋อ ครับ
เป็นร้านที่เรียกตามชื่อเจ้าของร้านคือนายยิวอ๋อ
นายยิว แซ่เอ่า
นายยิวนะครับแซ่เอ้าชาวจีนผู้มาอพยพแสดงว่าตรงเนี้ยส่วนใหญ่จะเป็น
ใช่ คนจีน
คนจีนไอติมไข่แข็งซึ่งไข่แดงเนี่ยราดลงบนเนื้อไอศครีมนอกจากนี้เสน่ห์อย่างหนึ่งของร้านไอติมยิวก็คือเมื่อลูกค้าเข้ามาในร้านเนี่ยเจ้าของร้านจะถามว่าไข่แข็งหรือไม่แข็ง
อ่า
ต้องการไอติมไข่แข็งหรือไม่แข็งนะครับไข่ตึงหรือไม่ตึงสวัสดีครับ
<chuckles> สวัสดีครับ ของผมราดไข่แข็งครับ เอาสามสิบครับ
ลาบด้วยครับ เหมือนกันครับ
เดี๋ยวคุณจะขี่เอาสามห้า <chuckles> เฮ้ย
ไม่เอา
แต่เขาบอกว่าร้านนี้เก่า
นี่คือ homemade ของจริง
ใช่
นี่พี่
โอเค เกือบร้อย
ที่จะถูก
ตอนนี้มันหกเจ็ดอะเกือบเก้าสิบไม่ถึงเกือบร้อยเก้าสิบเอ็ดปี
เก้าสิบเอ็ดปี
ครับผม
ก็คือผมตีตัวเลขกลมๆคือร้อยอ่ะปกติมีตั้งโต๊ะไหมจ๊ะ
ตั้งค่ะเดี๋ยวน้องชายมา
อ๋อแต่ อ๋อแต่ยังไม่เปิดเต็มที่
อ๋อยังไม่เปิดเต็มที่
น้องชายเปิดอันนี้ขายไปก่อนเพราะเดี๋ยวต้องดูแม่ด้วย
อ๋อ
ก็เลย
อ๋อครับ
อ๋
ไม่ยังไม่เปิด
ได้ได้
อ อ๋อ
อ๋อ
คุณแม่
ที่หน้า
อ๋อ
หน้าร้านเหมือนในรูปเลย
อืม ครับผมก็นึกว่าไม่ได้เปิดแล้ว
เดี๋ยวผมขอเก้าอี้ทั้งสองตัวได้ไหมจ๊ะสบายครับ
ขออนุญาตเดี๋ยวหยิบเองก็ได้ครับ
ขออนุญาตครับนี่ครับเรามาถือว่าเรามาเปิดเลยเนี่ย
ครับ
นี่เปิดเลยเรามาเปิดเลยเนี่ยนี่
ตั้งบ่อยที่ร้าน
ช่วยเมียบ่อยช่วยเมียบ่อย <laughs> นี่แข็งขันแข็งขันนี่แข็งขัน นี่
ตั้งโต๊ะยังโดนล้ออีกเออ
<laughs> แข็งขันจริงๆถ้างั้นผมขอไม่รอนะฮะ
ได้ครับ
ไปต่อไม่รอแล้วนะ
มีหน้าหายไปเลยนะ
<laughs> เราชิมก่อนไหม
พาม พามพาม
ชิมกันไปไม่มี
บิสกิต
โอ้โหเราถือมาแป๊บเดียวว่ะด้วยอากาศเมืองไทยนะฮะที่ร้อนมากๆโอ้โหพี่สมมติถ้ามันละลายอย่างนี้ใช่ป่ะใส่ไปในไอติม
โคตรดี
อืม เกาหลีไม่ร้อนอย่างนี้สินะ
ไม่มีทางแต่เขามีหน้าร้อนนะแต่เขาเก็บของแบบนี้ไว้ในตู้เย็นอะที่เราถือมาแป๊บเดียวเองนะเว้ยเนี่ย
อืมหืมถือแป๊บเดียวเองอ่ะ
น่าของดีเลยแหละ
อืมชาวบ้านเรียกว่าจุ๊บ
ไม่หายไปเมื่อคืนสับใบใหม่มาเพียบเลยเฮ้ยไปเรียนจากไหนมาวะ
อ่านะหายไปที่ซอยโตยู
ครับกับโรงแรมแมนดาริน
เดี๋ยวเรา แมนดารินนะครับเดี๋ยวเรารอ
คุณ ไอติม
จริงว่ะ
อร่อยนะคะ
ครับผม
ของจริงว่ะนี้
โรยโรยอะไรข้างบนครับ
โอวัลติน
โอนตีนครบสูตรครับ
อ๋อ โคบ ครบสูตรโอวัลติน
คุณจะใส่เป็นแผ่นหรือคุณจะบี้ลงไป
เฮ้ยเดี๋ยวผมขอกิน original เนี่ยปิด job นะ
ปิดจ็อบวันนี้
โอ้
คือไข่แดงที่เขาไอเนี่ยคือมันเป็นซอสไข่แดงถูกปะถ้าแบบตามจริงๆแล้วอะ
เหมือนจะเป็นไข่จริงๆเลย
ไข่จริงๆเลยอะ
อันนี้คือไข่แดงจริงๆเลยใช่ไหม
ไข่จริงสิคะ
อันนี
ผม้นึกว่ามันมันเป็นซอสนึกว่ามันเป็นซอสไข่แดงครับ
ไม่ใช่ฮะนี่คือแบบไข่
ไม่ใช่ครับ
ทุกอย่างของธรรมชาติหมดรวมทั้งไอติม
อ่าไอติมเป็น
ไอติมก็ homemade ของ
เป็นไอติมไม่ใช่ไอศครีม
ไอติมนะ
อ๋อไอติม
ไม่ใช่ไอศครีมนะ
ไอติมนะไม่มีครีมเลยกินดูสิ
เออมันมันดูเบากว่า
อืมเวลาเรากินไอติม
ไอติมนะคะไอติมโบราณ
อืม
ไอติมเราจะนึกถึงลุงที่บางพีตลอดเลยนะ
ถูกต้องและอันนี้ก็
เขาทำให้เรารู้จักว่าเครื่องกับมืออ่ะมันต่างกันยังไง
ของอร่อยสมัยเมื่อก่อน
อือหือ
ตอนนี้ก็ยังเปิดปกตินะครับ
เมื่อก่อนแบบนี้ก็หรูแล้ว
อ่าใช่ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ต้องหากินอันเนี้ย
อ่า
ยังไงก็ได้เท่ากับว่าเราจะต้องเดินตามหากินไอติมประมาณนั้น
แต่ว่ารีบกินนะคะมันเป็นไอติมสดมันละลายเร็ว
อ๋อ
อ๋อ ต้องจ้วงเลยจ้วงเลยจ้วงเลย
ช่วงไหน
เพราะว่ามันไม่มีตัวควบแน่นไม่มีอะไรทั้ง
อ
อ๋อคืรับเออละลายเร็วจริง
ม เดี๋ยวผมขอแบบคุณคิดดีกว่า
เขาเรียกว่าสายกินขนมหวานเขารู้กันบี้เลยบี้เลย
ใส่
แล้วก็ขูดช็อกโกแลต
ใช่ครับหรือไม่หรือไม่ก็เอาช็อกโกแลตนะครับ
นี่ไง เอาไอติมเข้าไปตีข้างใน
ไอติมเข้าไปตีข้างในเพื่อที่จะเอาช็อกโกแลตออกมา
แล้วก็ใส่ปากเลยมั้งเนี่ยไม่ได้ใส่จานละ
ใช่ครับ
นั่นแหละ
อืม อืมแบบว่าแป๊บเดียวแข็งเลย
เออพอมันโดนความเย็นจัดๆอ่ะ
อืมนี่ของหวานต้องนี้วะ
อืม
อืม
เป๊ะ
เป๊ะบิสกิตช็อกโกแลตอะนะอันนี้
อันนี้เราเข้าใจกันอยู่แล้วคนกินแปลกว่าพอมาอยู่ไอติมมันไม่คาวเลยวะ
เนาะไม่มีเลยแบบไม่มีรสชาตินั้นเลยเอาบ้าง
บ้างแต่ผมไม่ไม่ยีนะผมไม่ยีนะ
ไม่เหรออืมอันนี้โปะเข้าไปเลยนะในไอติมนะ
นี่ เอาไอติมมาโปะดีกว่า
เออเอาไอติมโปะ
โอ้ยเหี้ยสายแบบรุ่นใหญ่ว่ะรุ่นใหญ่จัดอ่ะ
อืม จบว่ะผมว่าอันนี้
อืม
<laughs> อีอร่อยจริงถ้าสูตรนี้นะ จบเรื่องไอ้หนู
อร่อยเร็วรีบกิน
เฮ้ยไอ้เหี้ยสูตรพี่แม่งได้ว่ะนี่ฮะดู นี่ฮะแล้วเราก็
อร่อยไหม
แต่ผมชอบไอติม texture นี้
ทำใหม่ทำใหม่
อืม โอ๊ยเสียความเสียความ
เย็นเย็น
โอ้ยเย็นเย็นเย็นเนี่ยพอพอไอติมอ่ะมันไม่ไม่ได้หนาเรากินเพลินเนี่ยอร่อยครับ
กินไปเรื่อยๆ
ครับทำไมเวลาไข่ไข่แดงมันมาอยู่บนไอติมแล้วมันไม่คาวเลยครับ
ไอติมมันเย็น
แค่นั้นเอง
อืม
ไอติมมันมีความเย็น
แต่มันอร่อยเข้ากันเลย
อร่อย
เอาวันนี้ข้าวหวานเต็มที่นะทุกคน
ครับ ให้ผมเก็บโต๊ะไหมครับ
ไม่ต้องครับที่เขามานั่ง
อ๋อโอเคเดี๋ยวผม
เห็นไหมเขตร้านดี
ผมจ่ายเงินอ่ะคุณจ่ายเงินมา
จ่ายเรียบร้อยแล้ว
นี่ไงหกสิบ
ครับ
อ๋อเอาข้าวหวานครบนะอาจารย์
ครับผมผมว่า
เหลืออีกสองที่
อ่ะ
เท่านั้นนะครับที่เราจะเก็บงาน
หากาแฟกินก่อนแล้วนั่งเลือกไหม
ได้ครับ
มีในใจมีอยู่แล้ว
คุณว่าอะไร
แต่เรามาเวทกันหน่อย
คุณว่าอะไรคุณว่าอะไร
ผมเล็งไอ้นี่ไว้นะมันจะมีข้าวมันไก่หนึ่งอะจำที่พี่เขาแนะนำเมื่อวานเนี่ยอะไรอะเจตา
อืม
คนสงขลาเขารู้กัน
เจ๊ตาข้าวมันไก่นะครับผม
ก็คือคนย่านเนี่ยเขากินร้านนี้เลย
ร้านนี้เลยฮะ
เขาถ้า โอ จี แล้วร้านนี้แต่เดี๋ยวเราเวทได้เพราะเรา
มีร้านก๋วยเตี๋ยวไหม
ร้านก๋วยเตี๋ยวอะมีครับ
เพราะฉะนั้นครับก็เดี๋ยวเราตามกันต่ออีกสองอี
ได้
พี ว่าเราจะไปเจอร้านอะไร
อ่ะ
แต่ว่าร้านเนี่ยยังไม่ครบแน่เพราะว่าโอ้โหทำ list มาเนี่ยผมบอกเลยแม่งเป็นร้อย
ทำ list มาคร่าวๆแต่ต้องตัดออก
เป็นร้อยเพราะว่าตอนนี้ถ้าเราถ่ายหมดอะเราไม่ได้ไปสามจังหวัดแน่แต่ตอนนี้ครับเราขอห้า อี พี ก่อน
ครับ
แล้วเราไปสามจังหวัดกัน
อ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาใหม่ตรงนี้ง่าย
แต่คลิปเนี้ยเราไปสามจังหวัดไปเรียบร้อยแล้วแต่ไทม์ไลน์ของคลิปเนี้ยที่จะอัพเนี่ยหลังจากเราไปสามจังหวัด
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกให้รู้ก่อนว่าทำไมเราถึงไปไม่ครบเพราะเราต้องไปสามจังหวัดชายแดนก่อนนะไป
อืม อืม ครับ ไป
เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้า